อ๋อคุณอ๋อจิรภารัตน์นะครับมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ เป็นภูมิแพ้ รุนแรงแค่ไหนยังไงฮะ
ก็ตื่นขึ้นมาก็จะมีเสมหะค่ะเสมหะแล้วก็คัดจมูกก็จะหายใจฟึดฟึดคล้ายๆแมวอะค่ะ
อืม ตื่นจะเป็นตอนเช้า
ตอนเช้าแล้วก็ปกติชอบทานของเย็นด้วยค่ะ
อ่าฮะ
พอทานปุ๊บก็จะมีเสมหะแล้วก็จะแสบคอ
แสดงว่าแพ้อากาศเย็นหรือเปล่าฮะ
ด้วยค่ะ
แพ้อากาศเย็นนะฮะมีเสมหะแล้วทำยังไงฮะเป็นอยู่นานแค่ไหนฮะ
ก็เกือบ10 ปีอะค่ะ
อืม
คือหลังๆสังเกตเอ๊ะทำไมเป็นเดี๋ยว3 วันดี4 วันไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเวลาเจออากาศเย็นทานของเย็นอยู่ในที่เย็น ก็จะเป็นเลย
ใช่ค่ะก็แสบคอ
อ่าฮะ
แสบคอแล้วก็
แล้ว มีน้ำมูก
มีน้ำมูกจามมีน้ำมูก
อืม
แล้วถ้าหนักเข้าก็ไม่สบายเลยอะค่ะ
ก็จะมีเหมือนเป็นหวัดเลย
ใช่ขั้นเนื้อขั้นตัวเลยอะค่ะ
มีไข้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อเห็นบอกว่ามีอีกอาการหนึ่งก็คือเป็นไข้ทับระดู
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าเป็นบ่อยเหรอฮะ
เป็นทุกเดือนค่ะที่
ที่มีประจำเดือน
ระยะ 4-5 ปีมาเนี้ยค่ะ
เคยไปหาหมอไหมครับตรวจดูไหมว่าร่างกายเราทำไมอ่อนแออย่างนั้น
คุณหมอบอกว่าเป็นภูมิแพ้ค่ะ
ภูมิแพ้
ใช่
แพ้อะไร
แพ้อากาศแพ้สิ่งพวก
คือปกติเนี่ยถ้าไปหาคุณหมอคุณหมอจะตรวจใช่ไหมฮะอาจารย์ครับว่าเอ้คุณแพ้อะไรสารอะไรที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้คุณมีอาการแพ้
ใช่ค่ะ
มีไปเช็คไหมฮะ
เคยเช็คถึงขนาดที่ขึ้นบันไดค่ะแล้วใจเอ๊ะทำไมใจเราสั่นตอนแรกนึกว่าเป็นโรคหัวใจ
อืมอืม
ก็ตรวจเช็คหัวใจอะไรก็ปกติคุณหมอก็เลยว่า อากาศเปลี่ยน
อืม
ถ้าแบบช่วงอากาศเปลี่ยนหรือเจอกลิ่น เจอควันบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมก็จะทำให้เราเป็น
ใช่
คือถ้าหลีกเลี่ยงซะ
ก็น้อยลงอะค่ะ
ก็น้อยลงแต่ว่าในชีวิตประจำวันเราอยู่ห้องแอร์
ใช่ค่ะ
นอนก็บางทีก็นอนห้องแอร์
ใช่ค่ะ
ทำงานในรถก็ต้องเป็นห้องปรับอากาศจะเลี่ยงยังไงฮะ
ก็คือก็ต้องทานยาค่ะ
ใช้วิธีทานยา
ใช่ค่ะ
ทานมากี่ปีแล้วกัน
ก็ทุกครั้งที่เป็นนะคะก็คือปกติก่อนที่จะทานอาหารเสริมตัวเนี้ยค่ะ
อืม
ก็เกือบทุกอาทิตย์อะค่ะเป็นตลอด
แล้วไอ้เจ้าไข้ทับระดูแก้ยังไงฮะ
ก็ทานยาเหมือนกันค่ะก็ต้องทานยา
ต้องใช้วิธีทานยา เสร็จแล้ววันหนึ่งมีใครมาบอกครับว่ามันสามารถที่จะช่วยได้บิมสามารถช่วยได้
เดิมนี่คุณหน่องแนะนำ แรกก็ยังไม่ทานนะคะ
อืม
จนกระทั่งให้พี่สาวทาน
พี่สาวเป็นอะไรครับ
พี่สาวเขาเจอก้อนเนื้อระหว่างตับกับปอดอะค่ะ เขาก็
ระหว่างอะไรนะฮะ
ระหว่างตับกับปอด
ระหว่างตับกับปอด อ๋อมันอยู่ระหว่างตับกับปอด
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือเหมือนเป็นเนื้อร้ายค่ะแต่ว่าระยะแรก
ระยะเริ่มต้น
พี่สาวก็ตัดพอตัดทิ้งก็เลยแนะนำ ตัวเองก็คือไปแนะนำให้พี่สาวทานก่อน
อืม
ตัวเองยังไม่นำอะค่ะเพราะก็คือ
อ๋อแสดงว่ามือศึกษาผลิตภัณฑ์ของบีมเพราะว่าพี่สาวตัวเองเป็นเนื้อร้าย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วยังไงฮะ
พี่สาวบอกเออดีขึ้นนะอะไรเงี้ย ทีนี้ไม่ได้แล้วตัวเองก็แบบ พี่สาวทาน
อืม
อาการขนาดนี้เขายังดีขึ้นอ่ะเราก็เลยลอง
อืม เริ่มลองดูบ้าง
ใช่ค่ะ
แสดงว่ารู้อยู่แล้วว่า บิมเนี่ยช่วยเรื่องของภูมิแพ้ได้
ใช่ค่ะแต่คือแอนตี้ไงคะยังดีกว่าอะไรเงี้ย
ทำไมฮะตอนแรกทำไมถึงไม่เชื่อฮะอาจารย์พิเชษฐ์ไม่น่าเชื่อถือตรงไหนฮะ
<laughs> คือเดิมเนี่ยทำงานบริษัทยามาก่อนนะคะก็เลยเป็นค่อนข้างรู้เยอะ
อ๋อ อ่าฮะ
รู้มาก
อ่าฮะ ก็คือยังไม่กล้า
ใช่ค่ะ
ยังไม่กล้าทดลอง
ค่ะ
เอาไปให้พี่สาวทดลองซะ
ค่ะ
เป็นหนูทดลองไปก่อน
ใช่
เออเสร็จแล้วอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เชื่อว่า เอาละบิมเราใช้ได้ผลแน่
ก็เข้าไปดูคลิปอะค่ะของมิสเตอร์หว่องที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ๆอือฮึอือฮึ
พอดูเอ๊ะทำไมแบบแล้วก็ ทึ่งอะค่ะ
ครับ
ก็เลยศึกษามาเรื่อย
อืม ก็เลยศึกษามาเรื่อย
ๆใช่ค่ะ
ลองค้นหาเพิ่มเติม
ค่ะด้วย
ได้คุยกับอาจารย์ก่อนที่จะรับประทานไหมครับ
ไม่ได้คุยอะค่ะ
ไม่ได้คุยเลยจริงๆแล้วอาจารย์ครับช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมบิม
ค่ะ
ถึงสามารถช่วยได้เอาในกรณีพี่สาวก่อน
ครับ คือจริงๆความหลากหลายของอาการที่บิมช่วยอยู่เนี่ย มันสร้างความไม่น่าเชื่อถือสำหรับผลิตภัณฑ์
ครับ
นะครับ
เหมือนดาบสองคมนะ
แต่ ใช่ครับแต่ถ้าเราสามารถอธิบายได้ว่าความหลากหลายของประสิทธิภาพนั้นมันเกิดขึ้นจากอะไรในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ
อืม
ซึ่งแน่ละในการทำตรงนั้นมันต้องมีข้อพิสูจน์นะ
ครับ
แล้วถ้าเราพิสูจน์ได้เราอธิบายได้ความน่าเชื่อถือมันจะกลับมาอีกทีนะครับ
อืม
แต่ก็ยังเต็มไปด้วยความยากลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมียาอะไรที่ไหนทำครอบจักรวาลได้มากมายขนาดนั้นจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เรา
ครับ
กังวลตั้งแต่ต้นแล้วก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันในช่วงที่เราทำผลิตภัณฑ์ออกมาสำหรับรักษาข้อเข่านะครับ
ครับ
ทำไมคนเป็นโรคกระเพาะก็หายทำไมคนเป็นหวัดก็หายไปด้วย
อืม
จนกระทั่งเราหันกลับมาสู่สามัญ
ครับ
มันอาจจะง่ายมากก็ได้ แคปซูลที่เราทำเนี่ยมันแค่ปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุล
อืม ครับ
ดังที่ธรรมชาติเขาสร้างมาให้กับเรามาตั้งแต่ต้น ทีนี้เราเป็นอะไรไปมันก็เกิดขึ้นจากมันมีอะไรทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราไม่สมดุลนะครับ
อืม
แล้วภูมิคุ้มกันที่สมดุลนั้นน่ะ มันมีประสิทธิภาพสูงมากนะฮะในการดูแลร่างกายประสิทธิภาพสูงก็เพราะเม็ดเลือดขาว คือตัวที่ทำหน้าที่ปรับระดับภูมิคุ้มกัน
ครับ
แล้วเม็ดเลือดขาวมีจำนวนมากทีเดียว 20,000 ล้านถึง 55,000 ล้านเม็ด
อืม
นะครับแล้วก็ทำหน้าที่ตรงนั้นตลอดเวลา หลายๆคนพอพูดถึงว่าโอ้มีเม็ดเลือดขาวเยอะแล้วก็แสดงว่าเม็ดเลือดขาวมีกำลังมากก็ชนะอะไรทุกอย่างงั้นใช่ไหมจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับพอเม็ดเลือดขาวเราปรับระดับภูมิคุ้มกันมันก็มีกลไกการปรับระดับภูมิคุ้มกันไม่ใช่ว่าเม็ดเลือดขาวทุกเม็ดทำหน้าที่แบบนั้นเพราะในเม็ดเลือดขาวที่กองทัพที่ยิ่งใหญ่
ครับ อืม
20,000 ล้านเม็ด 55,000 ล้านเม็ดเนี่ยมันก็แบ่งเป็นเม็ดเลือดขาวแต่ละชนิดแต่ละชนิดนะครับทีนี้เม็ดเลือดขาวที่เราทำให้เราเข้าใจกลไกในการทำงานแล้วก็ปรับระดับคุณภาพชีวิตของเราให้กลับสู่ภาวะปกติได้แล้วทำให้เราคุยกับเม็ดเลือดขาวได้มีเม็ดเลือดขาวอยู่4ตัว
ครับ
T helper 1 T helper 2 T helper 17 แล้วก็ T regulator
อืม
เม็ดเลือดขาว4ตัวเนี้ยมันไม่มีหน้าที่โดยตรงไปจัดการกับอาการผิดปกติในร่างกายหรอก
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะยิ่งกรณีที่มีการแพ้ภูมิตัวเองหรือการติดเชื้อ
อืม
นะฮะแต่มันจะไปกระตุ้น เม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่งให้ทำหน้าที่นะครับอย่างเช่นกรณีที่เป็นหวัดบ่อยๆนะครับหรือแสบคอเจ็บคอเนี่ย
ครับ อย่างที่คุณอ๋อเป็น
ผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจากการติดเชื้อนะครับ
อ่า
ถ้าหากว่าเรากินแคปซูลของเราแล้วบอกว่าโอเคมันมีความเพิ่มขึ้นอย่างที่เราเห็นในกราฟเนี่ยนะครับมีเพิ่มขึ้น
ครับ
TH1 TH17 ซึ่งเรารู้ว่า2ตัวนี้มันทำให้เกิดภูมิต้านทานขึ้นมา เราก็บอกว่าเม็ดเลือดขาว TH1 TH17 มันไปฆ่าเชื้อจริงๆมันไม่ใช่
ครับ
เม็ดเลือดขาว TH1 และ TH17 มันทำหน้าที่เป็นเพียงตัวไปกระตุ้น
อืม
ให้เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต ไปจัดการกับเชื้อสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย
ครับ
นะครับคือเป็นวิธีการธรรมชาติไปใช้กลไกธรรมชาติให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทีนี้ คือจากการที่เราเพิ่มความสามารถในของร่างกายในการ ปกป้อง จากการทำลายของสิ่งแปลกปลอม
อืม
เชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอก
ครับ
นะครับ เชื้อราแบคทีเรียไวรัสและมะเร็ง
อ่ามะเร็ง
นะฮะ พวกเนี้ย เมื่อเราสามารถป้องกันได้อย่างนี้ ไวรัสเป็นสิ่งที่เราเจอมีการเปลี่ยนฤดูมันก็จะเจอไวรัสตัวใหม่ใส่หน้ากากมาใหม่
ครับ อ่าฮะ
จำไม่ได้แล้ว
กลายพันธุ์นะอืม
ไม่ว่ามันจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
เราไม่ต้องไปปรับยาเปลี่ยนไปตามจำนวนเชื้อไวรัสที่มันเข้ามา
อืม
เราก็เพียงแต่สร้างเม็ดเลือดขาว TH1 TH17 ให้มันเยอะเพื่อจะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้มันทำหน้าที่ตลอดเวลาที่มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาก็แค่นั้นเอง
ครับ อืม ก็คือร่างกายเราแข็งแรงที่สุด
ใช่ครับครับ
นะฮะ
ที
สิ่งที่
นี้คุณต้นถ้าบอกแข็งแรงที่สุดแข็งแรงยังไง
อ่า
จริงๆแล้วก็คือภูมิคุ้มกันของเราน่ะดีที่สุด
ครับ
สมดุลที่สุด
อืม
นะครับ
นะครับร่างกายก็จะไม่เจ็บป่วยนั่นเองนะครับขอบพระคุณมากเลยครับคุณหมอครับ